อ่ะก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับผมมีสติกเกอร์มาแล้วนะผมวาดเสร็จแล้วนะครับก็ตอนนี้มีสองอันนะครับก็จะเป็นหน้าอึ้งแบบตกใจนะครับกับหน้ายิ้มแบบดีใจเออ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกช่องเราผู้สนับสนุนรายใหญ่นะครับคุณก็จะมีสติกเกอร์สองอันนี้เลยนะครับ <laughs> ไอเฮียหน้าโคตรเกรียนเลยสัตว์กู ชิบหายนะครับเดี๋ยวจะมีวาดใหม่มาเรื่อยๆนะก็จะมีปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะครับส่วนใครที่ไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมดูแลทุกคนอยู่แล้วอ่านทุกคอมเมนต์นะครับตอบทุกคนนะครับมีอะไรก็สอบถามกันได้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิกผมก็ยินดีตอบคำถามพวกคุณนะครับไปไปรับชมคลิปกันเลยอ่าก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับมาเมื่อกี้ผมก็เปิดไปอีกลืมอัดมาให้ดู เปิดไปอีกพันหก ไม่ได้เฮียอะไรจากไอ เว้นที่แล้วเลยครับเอ้คลิปที่แล้วเลยไม่ได้ต่างจากคลิปที่แล้วเลยดูไม่ได้อะไรเพิ่มมาเลย เฮียกูขาดอีกเท่าไหร่อันนี้ขาดอีกสาม อันนี้ขาดหนึ่ง โอ้โห มันก็มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่พอจะช่วยให้เราปิดเว้นได้นะ คือผมก็มีเนี่ย จะบอกให้ อีเวนต์รวม <laughs> ขอแค่คุยออกมาอันหนึ่งกับไอ้เชี่ยสร้อยน่ะ ออกมาสามอันนะครับเราก็จะปิดเว้นทันที เราจะมาดูว่า มันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ ไอสัตว์โอ้โหแล้วเจอฮาโลวีนจิ้งจอกสาวจิฮิโร่ไอสัตว์ จี เอ็ม มันดูคลิปไอ้นั่นผมเปล่าวะที่ผมบอกว่าอยากได้จิฮิโร่นะครับมันเอาจิฮิโร่กลับมาจริงด้วยโอ้โหแล้วเป็นเวอร์ชันฮาโลวีนนะครับแม่ เอาดีปะวะไอ้เหี้ย ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องพูดว่าเอาเอาดีไม่ดีมันได้อยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูดีกว่าสิ่งที่เราหวังก็เนี่ยขุยแก้วนะครับกับเครื่องประดับผีเสื้อสมุทร โอ้แม่งเอ้ยหมดไปหมื่นกว่าเพชรหมื่นรวมๆแล้วหมื่นสี่หมื่นห้าอะไรมั้ง ได้แค่นี้ หมื่นสี่หมื่นห้ามันได้ยากจังวะ ไอ้เหี้ยตัวนี้นะครับจากที่ผมลองไปเล่นดู ผมรู้สึกว่า เออมันแก้ทางไนกี้จริงๆนะครับ คืออย่างแรกเลยคือ ไนกี้อ่ะมันจะปาดาบเกินสองครั้งไม่ได้อ่ะ นะคือปาปุ๊บโดนขังหยุด turn ทันทีนะครับแม่งโหดมาก นะและนี่เป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าแม่งวิกโคตรเก่งนะครับเป็นวิกที่เก่งมาก เออถ้าใส่กันวิกไปด้วยเนี่ยจะตบได้ทั้งสายล้มสายวิกได้สบายๆเลยนะครับ ผมดูจากการเล่นของมันนะมันวางพื้นที่สิบสองช่องใช่ไหม ตรงนั้นมันจะไม่มีแลนผุดไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับ แล้วคุณคิดดูมันวิกได้แบบ เออมัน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 วิกโหดนะเออแค่นั้นแหละเอาโดนไปไม่ได้ช่วยอะไรนะครับนอกจากคุณต้องใส่กันวิกไปเออตัวแม่งโคตรโหดเลยนะครับมันไม่ได้โหดในเชิงล้มละลายหรอกมันโหดในเชิงวิกเนี่ยแหละไอสัตว์กูเล่นเจอมันแม่งวิกเอาวิกเอานะครับชิบหายอ่ะวันนี้เราก็ไม่ได้มารีวิวตัวนะรีวิวตัวหาอะไร ยังปิดไม่ได้นะแม้แต่คุยผมก็ยังไม่ได้แล้วคือแบบ โอ้โห วันนี้กูต้องมารวมเอาว่ะมากูพูดเยอะจังวะ มาเรามารวมดูกันเลย เราหาแค่ คุยกับสร้อยแค่นั้นแหละนะครับ โอกาสการออกเนี่ยก็ประมาณศูนย์จุดเท่าไหร่วะ ลืมดูเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้กระจ่างก่อนไอ้เหี้ยกดมั่วกดซั่วไม่ได้นะครับ กี่คู่ไม่รู้ไม่ได้นับนะครับ แต่ว่าเอ้ากูกดมาที่เดิมอีกแล้ว มา แบบฟิกนะครับก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โอ้โห ให้มา ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้ไอ้เหี้ยอันนี้มันก็ยากไปนะครับ แม่แล้วก็สิ่งที่ได้ยากที่สุดอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Immortal Genie นะ เดี๋ยวมาดูกันว่า นอกจากขุยพวกนี้นะเราจะได้อะไรแถมมาไหมนะครับ แต่พวกนี้ก็เปิดหมดเรียบร้อยแล้วนะ คือแบบจนปัญญาแล้ว เนี่ยผมจนปัญญาของจริงแล้วนอกจากจะเติมแล้วเนี่ย เติมนี่คือแบบไม่ได้หรอกนะ อันนี้คืออะไรโหไอเชี่ยโคตรแพงเลยใบเดียวอ่ะเนี่ย โอ้โหใบเดียวไอสัตว์แพงชิบหาย โอ้โหถ้าเป็นเอสเลือกนี่ยังยังพอว่านะราคานี้ ไอสัตว์อันนี้คืออะไรโห ไอเชี่ยเอสเดียว แพงเวอร์แพงไปไหนวะ ไอสัตว์ตัวนี้มันเก่งมากใช่ไหมเอางี้ มันแก้ทางไนกี้ใช่ไหมผมมีตัวหนึ่ง ตบมันได้เดี๋ยวผมจะเอาซัมเมอร์ไปตบมันนะครับผมบอกเลย ซัมเมอร์สู้ได้เดี๋ยวทำให้ดู <laughs> เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูมันสู้ไงเดี๋ยวทำให้ดูรอชมเลยคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้เนี่ยมาดูพวกนี้กัน เฮ้ย กูไม่น่าจะได้รีวิวแล้วครับตัวละครใหม่นะ คงต้องแบบผ่านเพชรไปแบบไร้ประโยชน์นะครับไป ไหนๆกูก็ไม่ได้แล้วกูขอ Immortal Genie หน่อยเหรอวะไอ้เหี้ยกำขี้ดีกว่ากำตดนะครับกดไปเลย มาไหนๆมันจะไม่ได้แล้วไอ้สัตว์ กูขอตัวดีๆสักตัวเถอะ Evo น่ะเปิดมากูได้จิฮิโร่แน่นอนนะครับขาเก่าเจ้าประจำกดไปเลยไอ้เหี้ยเอ้ยต้องให้กูบ่น โอ้โหขาเก่าเจ้าประจำไอ้เหี้ยกูว่ามันออกรัวๆแน่เลย skill ทำอะไรได้วะ โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสร้างหรือตก landmark โอ้โหดึงหน้าหลังสี่ช่องเฮ้ยเหมือนมาฮิโร่เลยนะครับ แล้วก็แต่มาฮิโร่รู้สึกจะเก้าสิบอะเออดีกว่านะ แล้วก็เมื่อสร้าง landmark โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างหลุมดำโอ้ยเหี้ยเอ้ย skill ไอสัตว์ สอง skill การ์ดสอง skill หาวนะครับแม่งเอ้ยไม่ไม่ได้เงียบอะไรนะเมื่อกี้หาวอยู่ไปกดไปเลยจะบอกว่า skill แม่งเหี้ยมากนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> มึงไม่คิดจะให้อย่างอื่นกูเลยหรือไงวะ ไอ้สัตว์เดี๋ยวๆทำแบบนี้ไม่ได้นะครับทำแบบนี้ไม่ได้ไม่แนะนำเออ ดูด้วยนะครับมันต้องใช้วัตถุดิบอันเดียวกันกดไปต่อเลย โหไอ้เหี้ยมอร์กาน่ามันพยายามคุมธีมให้เป็นฮาโลวีนนะครับ แต่คุยกับไอ้ผีเสื้อสมุทรมันฮาโลวีนยังไงวะโอ้ปีศาจโรมี่นะครับ ก็ยังดีตัว อีโวไม่มาสักตัวเลยหรือไง กดไปนะครับแล้วผมดูแค่คุยกับสร้อยโอ้โหไอ้เหี้ยที่สีเหลืองเลย ไอ้สัตว์เปลี่ยนสีเฉยเลย นะไม่รู้ดีไม่ดีอะผมไม่ได้สนใจผมสนใจแค่สองอันโอ้โหเฮ้ยจิฮิโร่ไม่ต้องมาก็ได้มั้งเฮ้ย มันก็มาบ่อยเกินอะเฮ้อ เวนนี้แม่งยากนะครับ โลมี่ กี่คู่ไม่รู้นะครับกดไปจนกว่าเราจะได้คุยกับไอ้น่ะไม่ต้องคุยก็ได้คุยไม่ต้องออกก็ได้ออกแค่ไอ้นั่นสามอันน่ะสร้อยอ่ะสามอันคือจบเลยนะครับคุยแต่ผมว่าผมมีปัญญาหาว่ะมันขาดแค่ใบเดียวนะครับเฮ้ย เออโจอี้โอ้โหเฮียตัวตั้งแต่สมัยไหนนะครับ สู้เขาไม่ได้หรอกเอามาเล่นทุกวันเนี่ย แม่งแค่เจอตัวใหม่กูก็สยองแล้วบาโทริทำอะไรได้วะบาโทรี่ กระจอกนะครับการ์ดพวกนี้แม่งมันยังเอามาอีกเหรอวะ เฮ้ยเข้าธีมจริงๆแม่มด มาไอ้สัตว์ ยังไม่หยุด พวกคุณว่าผมจะได้ไหมการ์ด S อะสุ่มมากูยังไม่ได้การ์ด S สักอันเลยครับ ไอ้เหี้ยมีด้วยเหรอวะอยากได้การ์ด S มากกว่า S บวกเฮ้ยกูเนี่ยแหละอยากได้การ์ด S มากกว่า S บวก อยากเล่นตัวใหม่นะครับไม่ใช่อะไรอยากโอ้โห กูอยากเล่นตัวใหม่ แม่งมันวิกเก่งมากนะครับ อยากเล่นตัวใหม่แม่งวิกโคตรเก่ง ไอ้สัตว์โอ้ ของแม่งเกลือมาก เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยง่วงนอนก็ง่วงไอ้สัตว์ ขนาดเปิดนี่กูยังไม่รู้สึกตื่นเต้นเลยนะครับ มาฮิโร่ เอ้ยมาฮิโร่เชี่ยอะไรจิฮิโร่ไปกดไป กูหลับตาสุ่มเลยแล้วกันจะได้ได้ของดีๆนะครับมาได้อะไรวะการ์ดเมื่อกี้เนี่ย ไม่มองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นเลยมึงจะกดโดนได้ไงล่ะเออไอสัตว์บ้าบอนะครับ โอ้โห ยังไม่ออกอีกเหรอวะ S คือไม่มีทางที่จะออกเลยใช่ไหมมันการ์ดมัน มันได้ยากพอๆกับ Evo การ์ด Evo เลยนะครับการ์ด S ที่ผมหาอยู่เนี่ยไอ้สร้อยเนี่ยกูขาดแค่สร้อยนะครับ มาสักอันก็ยังดีนะยังดียังดีกว่าไม่ได้สักอัน คือมันได้ยากไปไหนวะ โอ้โห ไม่มีโอกาสจะได้เลย คือต้องหมดอีกมีมีอีกหมื่นไม่รู้จะปิดไม่ปิดแล้วกันอ่ะเฮ้ยไอ้อันนี้อะไรอ่ะทำไมมีหลายอันจังวะ นะครับเดี๋ยวสีเหลืองสีน้ำเงินอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยกูมีกี่อันแล้วแป๊บนึง โอ้โหกูได้ครบคอลเลกชันเลยไอ้สัตว์เหลือซาโฮนะครับพวกนี้เออซาโฮมาก็ยังดีวะ ไปกดไปดิ โอกาสแม่ง โอ้โหการ์ดกูจะหมดแล้วโอ้ชิบหายโอ้ยกูยังไม่ได้สักอันเลยเฮ้ย โอ้เป็นอีเวนท์ที่แบบเศร้ามากครับทุกคน หลังจากที่ผมแบบ ที่ผ่านมาผมไล่ปิดทีละเว้นทีละเว้นทีละเว้นเลยเว้นนี้แม่งทรัพยากรไม่พอจริงๆว่ะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่สามารถที่จะ หาการ์ดมารีวิวได้คือแม่งเอ้ย สุดเลยจริงๆครับ แต่ไม่เป็นไร ผมหามารีวิวไม่ได้ แต่ผมเอาการ์ดไปตบมันได้ เดี๋ยวผมพาไปดู จะบอกให้ มันแก้ทางไนกี้แต่มันไม่ได้แก้ทางตัวอื่นนะครับ บอกไว้ก่อน มันมีตัวหนึ่งที่สามารถฆ่าเขาได้นะ เออ มันโหดมาก โอ้โห กูก็ยังไม่ได้เอสอยู่มาคู่สุดท้ายแล้ว ยังหวังอยู่อีกอะสร้อยมันคงไม่มาสุดท้ายหรอกไอ้เหี้ย โอ้โห ไม่มีเหี้ยอะไรเลย หมด จบ มา ในเมื่อมึงไม่ให้กูใช่ไหมตัวใหม่กูเล่นไนกี้ก็ได้นะครับ ไนกี้ผมก็ยังว่า โนหนึ่งนะครับ ไม่ใช่โนหนึ่งแล้วตอนนี้ มันมีตัวแก้ทางก็คือผีเสื้อสมุทรนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าผีเสื้อสมุทรมันมีตัวแก้ทางอยู่แล้วเว้ย มันเป็นการ์ดแห่งอนาคตนะครับ มันมาเมื่อสองเดือนก่อนเนี่ย <laughs> อีซัมเมอร์นะครับ ผมว่าซัมเมอร์ต้องสู้มันได้แน่เชื่อผมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ผมจะคัดเอาแต่ตอนที่เจอตัวใหม่อะตัวผีเสื้อสมุทรอะจะคัดเอาแต่ตอนที่เจอพวกนั้นนะครับ แล้วผมจะมาบดขยี้ให้ดูนะเอ้ยมันโหดแค่ไหนซัมเมอร์นะประกาศความยิ่งใหญ่ไว้เลยนะตาที่ผมแพ้ผมก็จะเอาลงนะ เพราะว่าดูจากทรงแล้ว คนน่าจะปิดน้อยนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่เก่งนะ มันได้ยากดูผมเนี่ยแม่งหมดเนื้อหมดตัวแล้วนะครับ พอก็จะพอแค่นี้แล้วกัน save เพชรไว้ทำจี้เหอะนะครับ มันไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆ คือเปิดอีก สามสี่ พันผมได้ ได้มาแค่เนี้ยดูเดเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยได้สองไอ้เหี้ยนี่ขาดเนี่ยคุณดู มันจะได้ได้ไงมันเป็นไปได้ไปไม่ได้นะครับ และตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมสามารถสู้มันได้โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวนี้นะเออเดี๋ยวมารอดูกันว่าผมทำยังไงนะแล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ฝากติดตามด้วย บายบาย